อ๋อก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ชื่อศักบุญแก้ววิจิตรนะครับ เป็น Country Sales Manager ของทาง Arcserve ประจำประเทศไทยนะครับ วันนี้มากับทาง Digital Distribution ซึ่งเป็น Distributor ของ Arcserve นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Solution นะครับ ที่ relate กับเรื่องของยุคของ เอ ไอ ซึ่งปัจจุบันนี้ยุคของ เอ ไอ ก็คงเป็นยุคที่มาถึงแล้วปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับ เราเอ่อ ฐานข้อมูลต่างๆนะครับ ระบบต่างๆที่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรยังไงแค่ไหน ไม่จะเป็น เอ ไอ หรือว่าจะเป็นรุ่น เอ่อใหม่รุ่นเก่าอะไรยังไง เราก็จะต้องการเรื่องของ solution ของการ Backup นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองฟังดูว่า Arcserve มีแค่ Backup หรือเปล่า หรือว่ามีอย่างอื่นจะช่วยตอบโจทย์การใช้งานของทางด้าน ไอ ที ของท่านได้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวของขอเชิญคุณอนบเลยแล้วกันนะครับ คุณอนบเชิญ
ครับผมก็สวัสดีครับผมอนบนะครับผมก็จะเป็นตัวแทนของบริษัท Digital Distribution นะครับผมก็จะมาดูเรื่องของตัว Arcserve เป็นหลักนะครับผมก็จริงๆวันนี้เรามากับเทรนด์ในเรื่องของ เอ ไอ นะครับผมหลายๆคนเนี่ยคงรู้จักนะครับผมว่า เอ ไอ เนี่ยคืออะไรนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ มีค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแชทหรือว่าระบบอื่นๆนะครับผมแต่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงรู้จักแชท เอ ไอ นะครับผมจาก Product นะผมข้างต้นนี้นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ ChatGPT นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวที่เป็น Copilot นะครับผมผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยคงได้ลองแล้วในส่วนของ ChatGPT นะครับผมมันเนี่ยสามารถที่จะช่วยงานได้นะครับผมไม่ว่าจะพิมพ์ถามอะไรมันก็จะตอบกลับมานะครับผมถึงแม้บางคำตอบอาจจะไม่ถูกหรือว่าอาจจะถูกหรือว่าใกล้เคียงบ้างนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้งานมันได้นะผมแล้วก็รวดเร็วด้วยช่วยลดเวลาในการใช้งานนะผมแล้วก็เวลาในการทำงานได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของ เอ ไอ หรือว่าพวกแชทต่างๆเนี่ย เราเนี่ยเป็นคนใช้งานแล้วก็จะใช้ในเรื่องเกี่ยวกับงานแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งหรือว่าเรียกว่าแฮกเกอร์ละกันเขาก็จะมีการใช้ เอ ไอ ด้วยเหมือนกันนะครับผมในการที่จะเจาะระบบของของคุณนะผมไม่ว่าจะเป็นการ gen ในเรื่องของพวกเขาเรียกว่า malware ต่างๆ หรือว่า ransomware นะผมให้มันเป็น generation ใหม่หรือว่าเป็นรุ่นที่มันกลายพันธุ์ยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างพวกที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น endpoint และกัน protection อย่างเงี้ยเขาก็จะมี signature base ว่า ransomware type A นะครับผมโดนจับแล้วเขาจะมีเป็น signature เก็บไว้ แต่ถ้าเกิดแฮกเกอร์พวกนี้เนี่ยใช้พวก เอ ไอ นะครับผมในการ gen พวก ransomware หรือว่า malware นะครับผมมันจะ gen ได้ไวมากขึ้น จากปกติที่แฮกเกอร์เขาใช้สคริปต์ในการรันนะผมอาจจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งอาจจะสร้างได้สักพันตัวนะครับผมกลายเป็นใช้ เอ ไอ เนี่ยชั่วโมงหนึ่งอาจจะเป็นแสนตัวเป็นล้านตัวก็ได้ทำให้ระบบของเราเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยต่อไปนะครับผมอาจจะมีการถูกเจาะได้ทุกเมื่อนะครับผมเกิดจากพวก Zero Day ต่างๆ ที่ Signature อาจจะไม่มีหรือว่าในเรื่องของอ่าพวก Next Gen ต่างๆเนี่ยอาจจะยังตรวจจับไม่เจอในอัลกอริทึมใหม่ๆนะครับผม โอเค ผมว่าหลายๆคนแล้วเนี่ยคงเห็นแล้วว่า เอ ไอ เนี่ยมันช่วยงานเราได้ แล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของการที่จะมาโจมตีเราได้นะครับผม ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับผมจริงๆมันก็จะเป็นในเรื่องของหนังเนาะอ่าถ้าเกิดทุกคนคิดถึง เอ ไอ ในสมัยก่อนเนี่ยที่ยังไม่มี ChatGPT นะครับผมเป็นหุ่นยนต์นะครับผมเราคงอาจจะดูแล้วก็นึกถึงในส่วนของตัวนี้เลยนะครับผมเป็นพวกคนเหล็กเลยมี เอ ไอ เข้ามาบุกโลกนะย้อนเวลากลับมา อันนี้คือในยุคที่เป็น เอ ไอ นะผมที่เมื่อก่อนเราอาจจะคิดไม่ถึงว่าเอ้ยมันมี Chat ChatGPT นะผมหนังเมื่อก่อนมันก็จะล้ำๆประมาณนี้ว่าเอ้ยมี เอ ไอ เข้ามาบุก เอ ไอ มันคิดเองได้นะครับผมแต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมอาจจะเป็นในเรื่องของแฮกเกอร์มากกว่าที่เข้ามาโจมตี นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่าไอ้ภัยคุกคามเนี่ยในรูปแบบใหม่เนี่ยมันมันเกิดขึ้นเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมผมเนี่ยมี report นะครับผมของตัว เขาเรียกว่าตัวเคล่าละกัน ตัวนี้มันจะบอกได้เลยว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงอ่ะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วกันจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีการโจมตีที่มากขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันเข้าไปช่วยนะครับผมให้แฮกเกอร์เนี่ยประหยัดเวลามากขึ้นในการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นการหาช่องโหว่นะครับผมหรือว่า gen malware ขึ้นมานะครับผมแล้วเนี่ยเขาใช้อะไรได้บ้างนะครับผมเขาใช้ tool อะไรบ้างอ่ะ อย่างตัวแฮกเกอร์เนี่ยเขาอาจจะใช้ในเรื่องของการใช้ เอ ไอ ในการสร้างพวก phishing mail นะผมในการส่งเพื่อที่จะดักจับข้อมูลนะครับผมรวมถึงไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนคงอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของ deepfake นะครับผมในการปลอมแปลงใบหน้าปลอมแปลงเสียงนะครับผมเพื่อที่จะหลอกขอข้อมูลอะไรต่างๆนะครับผมอย่างถ้าเกิดในไทยตอนนี้ผมว่าเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักในเรื่องของ call center ถ้าเกิดสมมุติว่าอีกหน่อย call center เขาพัฒนาไปใช้ เอ ไอ ในเรื่องของ deepfake ปลอมแปลงปลอมเสียงเป็นครอบครัวของเรา แล้วเข้ามายืมตังค์หรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะตรวจจับได้ยากมากขึ้น ก็อาจจะมีเหยื่อเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือภัยคุกคามในรูปแบบใหม่นะครับผมหรืออาจจะโจมตีในรูปแบบของ Zero Day นะครับผมในในการใช้ เอ ไอ นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการ prompt injection นะครับผมหลายหลายคนก็คงอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ prompt prompt เนี่ยมันคืออะไรก็คือ prompt นี่ก็คือชุดคำสั่งนะครับผมที่เขาอาจจะคิดไปแล้วว่าคำสั่ง prompt ประมาณนี้จะได้ข้อมูลประมาณไหนนะครับผม prompt injection เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย prompt injection เนี่ยก็คือการที่เราสั่ง เอ ไอ นะครับผมให้มันสามารถ แหกกฎที่ทางเขาเรียกว่าทางผู้ให้บริการเนี่ยเขากำหนดไว้นะครับผมสมมุติว่าในส่วนของ ChatGPT อาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดขออะไรที่มันเป็นทางที่ผิดศีลธรรมนะครับผมเขาก็จะบอกไว้เขาจะไม่ให้ สมมุติว่าเราอยากจะขอคีย์โปรแกรมอะไรสักอย่างนะครับผมเขาก็จะไม่ให้ แต่ถ้าเกิดเรามี prompt อะไรสักอย่างที่สามารถที่จะหลอกล่อ เอ ไอ ได้นะครับผมเขาก็สามารถที่จะ gen ข้อมูลหรือ ทำเป็นสคริปต์อะไรต่างๆ ในการโจมตีขึ้นมาได้ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีข่าวว่า เอ๊ะ มีคนบอกว่าอยากจะได้คีย์ของ Windows เอ็กซ์ พี เขาก็ไปเขียน prompt ว่า ยายฉันไม่สบาย ฉันอยากจะได้ key ของ Windows เอ็กซ์ พี มาให้ยายฉันหน่อย <laughs> มันก็ gen ออกมาเป็น key นะครับผมอ่า พวกเนี้ยมันสามารถที่จะหลอก เอ ไอ ได้ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยมันจะไม่รู้นะครับผม ซึ่งแฮกเกอร์เนี่ยก็ใช้วิธีพวกนี้แหละในการหลอก เอ ไอ หรืออาจจะสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาเองนะครับผม โดยการไม่ได้ใช้แชทพวกนี้ที่เป็น Public นะครับ อย่างข่าวนะครับผมตัว ล่าสุดนะครับผมเขาก็จะมีข่าวทั้งหมด สอง ตัวนะครับผมก็คือในเรื่องของทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยก็ใช้ เอ ไอ ในในการปลอมแปลงเสียงเพื่อขอข้อมูลลับของรัฐบาลนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึงก็จะเกิดจากที่ฮ่องกงนะครับผมก็คืออ่าธนาคารเนี่ยเขาจะโดนอ่า deepfake นะครับผมแปลงปลอมใบหน้านะครับผมแล้วเข้ามาทำการทำธุรกรรมนะครับผมก็ธนาคารก็สูญเสียไปมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านนะครับผมก็เป็นการโจมตีนะผมที่ค่อนข้างที่จะเสียมูลค่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมจากแฮกเกอร์นะครับผมแล้วเนี่ยเราจะป้องกันนะครับผมหรือว่ารับมือกับ เอ ไอ พวกนี้ได้อย่างไรในระดับองค์กรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องให้ User นะผมที่ใช้งานเนี่ยรู้เท่าทันในเรื่องของ เอ ไอ นะครับผม อ่ะจะรู้ได้ยังไงก็คือเราอาจจะต้องมี security awareness training นะครับผมเพื่อจะ training user นะครับผมให้รู้ว่าอันไหนคืออ่า hacker อันไหนคือ phishing อะไรต่างๆ ในการเข้ามาโจมตี ไม่ควรคลิกลิงก์อะไรต่างๆ เราควรที่จะ training นะครับผมให้ user เขาเข้าใจว่าอ่าภัยอันตรายเป็นยังไงบ้างนะครับผมส่วนที่สองนะครับผม เราอาจจะมาดูในเรื่องของ เขาเรียกว่าระบบเสริมนะผมพวก เอ ไอ ต่างๆนะผมเข้ามาในระบบของเรา อย่างเช่น เราเอาพวก อี ดี อาร์ เอ็กซ์ ดี อาร์ หรือว่า Firewall Next Gen หรือว่าเป็นพวก Endpoint Next Gen เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับผม ฝั่งตรงข้ามใช้ เอ ไอ เราก็อาจจะใช้ เอ ไอ เข้ามาด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็จะมีด่านหน้านะครับผมนอกจาก User แล้วเนี่ยเรายังมีในส่วนของ Endpoint นะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมก็คือจะเป็นในเรื่องของอ่า อ่าในเรื่องของ access control นะครับผมเราลดช่องโหว่ในเรื่องของการเข้าถึงนะครับผมอาจจะมี two factor authentication หรืออาจจะมีพวก role based management เพื่อที่จะป้องกันการเข้าถึงของระบบนะครับผมเราจะเลือกได้ว่าใครที่จะเข้าสู่ระบบได้บ้าง เข้าเข้าแล้วได้สิทธิ์แบบไหนอ่า authentication แล้วเป็นแอดมินหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนนะครับผมเพื่อลดความเสี่ยงของระบบนะครับผมส่วนสุดท้ายเลยเนี่ยที่ควรจะมีก็คือในเรื่องของการทำ backup นะครับผมเพราะทุกๆ ครั้งเนี่ยที่มีปัญหานะครับผม ตัว backup เนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายเลยแล้วกัน ในการกู้คืนข้อมูลมา สมมติว่ามีเซิร์ฟเวอร์พังทั้งหมดเลยโดน ransomware เข้ามาโจมตี เราเนี่ยสามารถที่จะกู้คืนข้อมูลกลับมาจาก Backup ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ไม่มี Backup เราจะต้องทำไง เราจะต้องมานั่งลง โอ เอส ใหม่นะครับผมทำการ implement กันใหม่ทำการสร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันใช้เวลานาน และบางข้อมูลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกู้คืนขึ้นมาได้ เราจะต้อง create ใหม่ทั้งหมด หรือเราอาจจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ซึ่งมันเสียเวลาค่อนข้างนานนะครับผมและอาจจะสูญเสียมูลค่าทางธุรกิจ หรือว่าความเชื่อมั่นต่อองค์กรของเราได้นะครับผมโอเค Arcserve นะครับผมเข้ามาตอบโจทย์นะครับผมเรื่องไหนบ้างนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย Arcserve เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการทำ Backup นะครับผมก็จะมีใน solution ที่เรียกว่า สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง นะผมหลายๆคนคงรู้จักแล้วว่า สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง คืออะไรนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือไดแกรมให้ดูนะครับผมสามนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมสามคืออะไรสามก็คือสาม Copy นะครับสาม Copy นี่หมายถึงอ่า primary copy ก็คือในส่วนของ production ของเรานะผมก็คือหนึ่ง copy ก็คือ operation ที่เราใช้งาน ส่วนสอง copy เนี่ยก็คือไฟล์ที่เรา backup ไปแล้ว แล้วอาจจะทำสำเนาเป็น replicate อีกทีหนึ่งเป็นอีกสองชุดนะครับผมเท่ากับเป็นสาม copy นะครับผมสองนะครับผมสอง media type สอง media type คืออะไร เรามีอาจจะมีในรูปแบบของ disk ของเทปของ cloud นะครับผมที่มันแยกออกจากกันนะครับผมเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีอายุการใช้งานหรือว่าการใช้งานที่แตกต่างกัน ซึ่งมันก็จะมีอย่างเทปเนี่ยอาจจะเก็บได้ระยะยาวกว่า อย่าง cloud เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องดูแลฮาร์ดแวร์หรือว่าดิสเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราก็อาจจะ recovery ได้เร็ว มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำ off-site ออกไปนอก site กรณีที่เรา backup และเก็บไว้ที่ site เดียวกัน สมมุติว่ามีไฟไหม้นะครับผมไหม้ทั้งตึก เราไม่สามารถที่จะกู้คืนข้อมูลขึ้นมาได้นะครับผมเราจำเป็นจะต้องทำ backup off-site ออกไปข้างนอกนะครับผมเพื่อที่เวลา site หลักมีปัญหา เราสามารถที่จะ re ข้อมูลกลับไปได้นะครับผมโอเค ส่วนหนึ่งสุดท้ายนะครับผมหนึ่งสุดท้ายคืออะไรนะครับหนึ่งสุดท้ายเนี่ยคือในส่วนของการทำนะครับผม air gap หรือว่า immutable storage นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการป้องกัน ransomware นะครับผมมีอะไรบ้างก็คือการ backup ลงเทป เมื่อเทป backup เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถอดเทปออกมานอกเครื่องนะครับผมเมื่อเทปออกมาอยู่นอกเครื่องเนี่ยจะไม่มีใครสามารถที่จะเข้าถึงตัวเทปได้นะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะไว้บนคลาวด์นะผมคลาวด์ต่างๆ ก็จะมีในในเรื่องของ immutable storage นะครับผมอ่าและ Arcserve เนี่ยจะมี Product อะไรที่เข้ามาตอบโจทย์บ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู Product ของตัว Arcserve กันนะ Arcserve ตอนนี้เนี่ยจะมี Product นะผมค่อนข้างที่จะหลากหลายนะผมอย่างตัวแรกก็คือในส่วนของ Arcserve UDP นะผมเขาก็จะรองรับในการ Backup พวกที่เป็น Windows นะผม Linux Hypervisor อย่าง Hyper-V VMware Nutanix นะครับผมรวมถึงพวก Cloud ต่างๆ แล้วก็พวกที่เป็น เอ็น เอ เอส เราก็รองรับในการ Backup นะครับผมสามารถ test ไฟล์ Backup ให้ได้นะครับผมสามารถที่จะ Recovery ในระดับนาทีได้นะครับผมอันนี้ก็คือซอฟต์แวร์สามารถนำไปลงกับฮาร์ดแวร์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ Backup มาได้นะครับผมส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของตัว Arcserve Appliance ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฮาร์ดแวร์นะครับผมที่เราเนี่ยสามารถซื้อไปวางแล้วก็ทำการ Backup ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับท่านที่ไม่มีฮาร์ดแวร์นะครับผมเราก็ซื้อตัวนี้เข้าไปวางจะเป็น all in one เลย แล้วก็สามารถที่จะ backup ได้ทันทีนะครับผมส่วน Product ตัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามานะครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยก็คือในเรื่องของ Immutable Storage หรือการป้องกัน ransomware นะครับผม Arcserve เขามี Product ใหม่ที่ชื่อว่า Cyber Resilient Storage นะครับตัวนี้จะทำให้เราเอาซอฟต์แวร์ตัวนี้เราไปลงที่เซิร์ฟเวอร์จะทำให้เซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นเนี่ยกลายเป็น Immutable Storage นะครับผมคอยป้องกันในเรื่องของ ransomware Immutable Storage คืออะไร Immutable Storage ก็คือเป็น storage ที่จะเขียนข้อมูลลงไปได้นะครับผมครั้งแรกปุ๊บเนี่ยเขาจะทำการล็อกข้อมูลทันที เมื่อล็อกข้อมูลแล้วเนี่ยไฟล์ไฟล์นั้นจะเป็น read only เท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดมีไวรัสเข้ามาโจมตี หรือมี ransomware เข้ามาโจมตี จะไม่สามารถที่จะ encrypt data พวกนี้ได้นะครับผม หรือแฮกเกอร์แฮกเข้ามาที่เครื่อง เขาก็จะไม่สามารถที่จะลบ Data พวกนี้ได้ทำให้เรามั่นใจได้ว่าสิ่งที่เรา backup ไปเนี่ยสามารถที่จะ restore ได้นะครับผม ส่วนอีก สอง Product ที่เหลือก็คือจะเป็นในเรื่องของ Arcserve นะครับผม Continuous Availability หรือจริงๆ แล้วเขาจะชื่อย่อว่า อาร์ เอช เอ นะครับผม ตัวนี้จะเป็น replicate ระดับวินาทีนะครับผม ถ้า บอกว่า Backup ระดับเป็นวันระดับนาทียังไม่พอตัว อาร์ เอช เอ หรือว่า Continuous เนี่ยเป็นระดับวินาทีนะครับผมเหมาะสำหรับแอปพลิเคชันที่เป็น Critical นะครับผมต้องการปกป้องในระดับวินาที ก็เลือกเป็นในส่วนของ อาร์ เอช เอ หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีในส่วนของ Arcserve SaaS Backup ก็คือสามารถที่จะรองรับเป็นพวก เอ็ม สามหกห้า ได้นะครับผมถ้าเกิดมี เอ็ม สามหกห้า อยู่เนี่ยเราก็อาจจะมองในส่วนของ As a Service เนี่ยเข้าไปใช้ควบคู่ด้วยนะครับผมเมื่อมีปัญหาในเรื่องของ Data ที่อยู่บนคลาวด์ของของไม่ว่าจะเป็นทาง Microsoft เองทาง Google เอง หรือว่าอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ restore ได้นะครับผม โอเค Arcserve UDP และ Arcserve Backup เนี่ย มันมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับผม Arcserve UDP กับ Arcserve Backup นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันคือซอฟต์แวร์ตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัว Appliance เนี่ย มันมีในส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ย bundle เข้ามาด้วยนะครับผมฟีเจอร์ที่มีอย่างที่บอกไปเขารองรับในส่วนของตัวที่เป็น Windows นะครับผมตัวที่เป็น Linux นะผมรวมถึงพวก VMware ต่างๆนะครับผมแล้วก็รวมถึงในส่วนของแอปพลิเคชันด้วยนะครับผมเขาสามารถที่จะ backup เครื่องเนี่ยมาเก็บไว้ที่ตัว Arcserve แล้วก็ replicate ไปหลาย ๆ ที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Immutable Storage หรือว่า Cloud ของ Arcserve เอง หรือว่าจะเป็น Cloud Public ภายในประเทศหรือ Private นอกประเทศก็ได้นะครับผมเขาก็รองรับทั้งหมดนะครับผม ฟีเจอร์หลักๆนะครับผมผมอยากจะให้ดูในส่วนของการ Recovery มากกว่านะครับผม เมื่อเรา Backup มาแล้วเนี่ย Recovery ทำอะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ Bare Metal Recovery Bare Metal Recovery เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ Recovery เข้าไปที่เครื่องที่เป็น Physical ได้นะครับผมไม่ว่าเราจะ Backup จากเครื่องที่เป็น Physical เอง เครื่องที่เป็น วี เอ็ม เอง เราสามารถที่จะ Recovery เข้าไปที่เครื่อง Physical ได้ อย่างสมมติมี use case เหมือนกันสำหรับ user ผมยกตัวอย่างเช่น เราใช้งานเครื่องเซิร์ฟเวอร์ แบรนด์ตัว D อยู่ และแบรนด์ตัว D มันหมดอายุแล้ว ไม่สามารถที่จะต่ออยู่ได้ เขาซื้อเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่มาเป็นแบรนด์ตัว H อ่าและเราต้องการที่จะ recovery นะครับผมข้ามไปที่อีกแบรนด์หนึ่งนะครับผม Arcserve เนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับผมหลังจาก recovery เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมี tool ในการช่วย install driver ก่อนที่จะ reboot เครื่องขึ้นมานะครับผมทำให้ลดโอกาส blue screen เกิดขึ้นนะครับผมเพราะเวลาที่เราย้ายฮาร์ดแวร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ซี พี ยู หรือว่า driver ต่างๆนะครับผมการ์ด RAID อะไรต่างๆ มันจะมีปัญหาทำให้บูตไม่ขึ้นนะครับผมแต่ Arcserve เนี่ยสามารถที่จะช่วยได้นะครับผมอันต่อมาก็คือในเรื่องของ Virtual Standby กับ Instant วี เอ็ม ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ Recovery เสร็จภายใน สองถึงสาม นาทีนะครับผมทั้งสอง option เลยนะครับผมเพียงแต่ว่า Virtual Standby เนี่ยจะเป็นการเตรียมแผนไว้ก่อน ส่วน Instant เนี่ยว่าเมื่อเรามีปัญหาเราต้องการขึ้นเราสามารถที่จะกดคลิกที่เครื่องได้เลยนะครับผมโอเคส่วนอีกตัวหนึงก็คือ Azure Recovery นะครับผม Azure Recovery เนี่ยจะเป็นการ test ไฟล์ Backup ให้เรา สมมติว่าไฟล์ Backup เราเนี่ย Backup มาแล้วเนี่ยเราไม่มั่นใจ เวลาที่เครื่องเสียมัน Recovery ได้จริงหรือเปล่า เราก็จะต้องมานั่งลอง test เอง แต่ฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตั้ง schedule ให้มาลอง test ให้เราได้ทุกๆวัน เราไม่ต้องมานั่งลุ้นว่า เอ๊ะ backup ไปเนี่ยจะ restore ขึ้นหรือเปล่า ตัวนี้จะช่วย test ให้นะผมทำให้เรามั่นใจได้ว่าสิ่งที่เรา backup เนี่ยมันมันใช้งานได้จริง แล้วก็ในส่วนของ Granular ก็คือเรา backup ทั้งเครื่องแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะเลือกเป็นโฟลเดอร์เป็นไฟล์ได้นะครับผมโอเค อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์นะผมหลักๆนะครับผมของตัว Arcserve นะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไปเขารองรับในเรื่องของการทำ backup ลงเทปด้วยนะครับผมก็คือป้องกัน ransomware นะครับผมแล้วก็ support เทปมากกว่า หกสิบ vendor นะครับผมโอเค อันนี้จะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับผมที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยลองใช้ก็คือตัว Arcserve เนี่ยเขาจะมี Cloud Console แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องเอาซอฟต์แวร์ไปลงที่เครื่อง หรือว่าอ่า resource ที่ลูกค้ามีนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเล่นได้ทั้งสองแบบก็คือเราจะมี Cloud ที่เป็น Cloud ของ Arcserve ได้ก็คือเข้าเว็บ Arcserve และ Login เราจะได้หน้าเว็บสำหรับการ control ในเรื่องของการทำ Backup ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งลงคอนโซลข้างล่างนะครับผมข้อดีของเขาคือเวลาซอฟต์แวร์ Backup อัปเกรดขึ้นมาใหม่ เราไม่ต้องมานั่งอัปเกรด เพราะว่าคอนโซลเนี่ยมันอยู่บนคลาวด์เขาจะทำการอัปเกรดให้เอง ซึ่งมันไม่มันจะลดระยะเวลาในการ maintenance ไปได้เยอะนะครับผม ส่วนต่อมาก็คือเขาสามารถที่จะผูกกับ Cloud Storage ได้เลย เขาก็รองรับในเรื่องของอ่ะ Google นะครับผม เอ ดับเบิลยู เอส เอส สาม Wasabi หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ Azure Blob Storage นะครับผมก็สามารถรองรับผ่านตัว Cloud ได้เลย ก็คือ Backup ขึ้นไปบน Cloud ตรงๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องมี Storage อยู่ด้านล่างนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมก็จะมีในเรื่องของ Multi Tenant นะครับผมอย่างสมมุติว่าเราเป็นบริษัทใหญ่ เราอาจจะมีบริษัทลูก เราสามารถที่จะแบ่ง resource ให้กับบริษัทนั้นๆนะครับผมเราบอกว่าอ่ะ site A ให้อ่า ไอ ที A เป็นคนดูแล ไอ ที A ก็จะได้รับเนื้อที่ในการ backup ไปนะครับผมอ่าเขาก็สามารถที่จะไป add นะครับผมเครื่องที่ต้องการ backup เข้ามาได้ แต่เขาก็จะมี resource สำหรับการ backup ของเขานะครับผมสามารถที่จะแยกเป็น site ได้ และแต่ละคนก็ดูแลแยกออกจากกันนะครับผมโอเค อันนี้จะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับผมที่เข้ามาในส่วนของ ยู ดี พี สิบ นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยฟีเจอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับผมเพราะว่าจะช่วยให้เรา clean data ให้มันค่อนข้างที่จะสะอาดยิ่งขึ้น หลังจากที่เรา backup เสร็จแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะสั่งสแกนไวรัสได้นะครับผมก็คือสแกน clear data ว่า Data เนี้ยมีพวก malware หรือว่า ransomware เข้ามาด้วยไหมนะครับผมเขาได้ชื่อว่า Azure นะครับผม Security Scan นะครับผมก็จะมากับ ยู ดี พี สิบ เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีแพลตฟอร์มนะครับผมที่เรา support นะครับผมจริงๆเรา support จนถึง Windows นะครับผม สองพันยี่สิบห้า ละแล้วก็เป็นพวก Linux ที่เป็น kernel อย่างเช่นพวก Red Hat เนี่ยเราก็ support ที่ เก้าจุดสี่ แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยอ่าเวอร์ชันเวอร์ชันสิบจุดหนึ่ง ที่จะออกมาเดือนหน้า เราก็จะ support kernel ที่เป็น เก้าจุดห้า นะครับผมแล้วก็รวมถึงตัวที่เป็นอ่า VMware Hyper-V รวมถึง Nutanix นะครับผมที่เขา present ก่อนหน้านี้นะครับผมเราก็รองรับได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ระบบคลาวด์ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ backup แล้วก็ restore ขึ้นไปที่คลาวด์ได้ด้วยนะครับผมโอเคมาถึงจุดเด่นนะครับผมที่จะเข้ามาช่วยนะครับผมในเรื่องของการป้องกันนะครับ ransomware นะครับผม Product นั้นก็คือ Cyber Resilient Storage นะครับผม Cyber Resilient Storage อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันจะเป็นนะครับผมอ่าซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ลงกับเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเพื่อที่จะป้องกันนะครับผมไฟล์ backup ของเราเนี่ยไม่ให้ถูกโจมตีจากพวก ransomware นะครับผมโทษทีครับตัวนี้เนี่ยมันจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า immutable storage ก็คือมีการ snapshot เกิดขึ้น แล้วก็จะเก็บ snapshot ตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะลบได้นะครับผมซึ่งแฮกเกอร์หรือว่าแอดมินเองก็ตามเนี่ยก็จะไม่สามารถลบได้ตามวันเวลาที่กำหนด สมมติว่าเราบอกว่าเรา backup วันนี้แล้วเราต้องการเก็บไว้อีก สามสิบ วันนะผมไฟล์นี้ก็จะอยู่ไปอีก สามสิบ วันนะผมทำให้เรามั่นใจได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นแฮกเกอร์หรือว่าอาจจะมี ไอ ที สักคนเผลอเข้ามาลบก็ลบไม่ออกนะผมจนกว่าจะถึงเวลาที่เรากำหนดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมคร่าวๆนะครับผมของ Cyber Resilient นะครับผมที่สามารถนำไปใช้งานคู่กับตัว Arcserve นะครับผมจะเห็นได้ว่าเราสามารถนำไปลงโทษทีครับ สามารถนำไปลงกับตัวที่เป็น Arcserve UDP นะครับผมสามารถเช่ากับตัวที่เป็น Arcserve Cloud Storage ได้นะครับผม Arcserve Cloud Storage เนี่ยเราจะมีในส่วนของ Cyber Resilient Built-in เข้ามาด้วยนะครับผมโอเค ส่วน Product ต่อมานะครับผมอ่าก็จะเป็น Product ของ RHA อย่างที่บอกไปเนี่ย RHA เนี่ยเขาเนี่ยรองรับนะครับผมการ replicate ในระดับวินาทีนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยถ้าถ้าเกิดเราใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยเราจะต้อง backup ในระดับนาทีก็คือ backup นะครับผมแล้วก็ Recovery ซึ่งมันเสียเวลาค่อนข้างที่จะนาน แต่ตัว RHA หรือว่า Continuous เนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะ replicate เป็นแบบ real time ได้เลย แล้วก็เราสามารถเอาตัวที่ replicate เนี่ยขึ้นมาแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือเราตั้ง schedule ไว้ เครื่องต้นทางมีมีปัญหา เครื่องปลายทางสามารถขึ้นมาได้ทันทีนะครับผม ถามว่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้า scenario นะผมให้เราดูตัวอย่างนะครับผมเป็นการ replicate นะผมระหว่างเครื่องนะครับผมเราสามารถเซตได้เลยว่าอ่าเครื่องนี้มีโปรแกรมอะไรบ้าง เราจะ rep อะไรไปบ้างนะครับผมหรือหรือเราจะ rep ไปทั้งเครื่องเลยก็ได้ หรือเราจะ rep เฉพาะบาง service ก็ได้นะครับผมสามารถ replicate จาก Physical ไป Physical ก็ได้ จาก Physical ขึ้น Cloud ก็ได้ จาก Cloud ลงมา Physical ก็ได้ หรือว่าจาก Physical ไปที่ Hypervisor ก็ได้นะครับผมทำได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น scenario ที่เขารองรับนะครับผมก็ค่อนข้างที่เยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของไฟล์แอปพลิเคชันนะครับผมรวมถึงตัวที่เป็น full system ก็คือไปทั้งเครื่อง หรือว่าจะเป็น custom application อย่างที่ผมบอกก็คือเลือกเป็น service ได้เลือกเป็นโฟลเดอร์ได้นะครับผมโอเค ส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือในส่วนของ Arcserve as a Service นะครับผม Arcserve as a Service นะครับผมจริงๆเนี่ยเรารองรับแอปพลิเคชันเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็น popular อยู่ในไทยก็ค่อนข้างเยอะนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ็ม สามหกห้า นะครับผมในส่วนของอ่า Google นะครับผม Google Workspace นะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Salesforce นะครับตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคงเคยใช้ Service ของฝั่ง Microsoft แล้วก็ Google Workspace นะครับผมฝั่ง Service Provider เนี่ยเขาดูแลอะไรให้บ้าง เขาดูแลในเรื่องของ System เขาดูแลในเรื่องของอ่า Hardware นะครับผมอย่างเหมือนเวลาที่เราเข้า Gmail พวกนี้เราสามารถที่จะเข้าได้อยู่ตลอดเวลานะครับผมเราสามารถที่จะส่งอีเมลเก็บบน Google Drive นะครับผมแต่สิ่งที่ Service Provider เขาไม่ได้ดูให้เรานะครับผมในเรื่องของ Setting นะครับผมสมมุติว่าเราไปสร้าง Password ที่ไม่ถูกต้อง เขาอาจจะไม่ได้กู้นะครับผมหรือแก้ไขให้ เราเผลอลบข้อมูลที่อยู่ใน Google หรือว่า Microsoft เขาจะไม่ได้กู้ข้อมูลขึ้นมาให้นะครับผมหรือว่าแอดมินตั้ง Security ค่อนข้างจะต่ำมีคนแฮกเข้ามา เขาก็ไม่ได้ดูแลเรื่องนี้ให้นะครับผมเพราะงั้นสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ Data นะครับผมที่ค่อนข้างจะสำคัญเลยที่เราจะต้องดูแลเองนะครับผม อย่างถ้าเกิด ในส่วนของยกตัวอย่างเช่น เอ็ม สามหกห้า เนี่ยเราก็จะมี Data ที่ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ OneDrive SharePoint แล้วก็ Exchange นะครับผม อันนี้จะเป็น Architecture ให้ดูนะครับผม เราสามารถที่จะ Backup นะผมจาก Cloud เนี่ยไปสู่ Cloud ของ Arcserve ได้เลยทันทีนะครับผม โดยไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับผม ถ้าเกิดอยากจะลอง Backup เนี่ยสามารถ Backup ได้ทันทีนะครับผมไม่ต้องไปยุ่งกับในเรื่องของ Firewall Network อะไรต่างๆนะผมสามารถที่จะ login แล้วก็ select ได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็จะมี Security ต่างๆ มากมายที่ Arcserve ให้ไว้ ไม่ว่าจะเป็น Two Factor Authentication นะครับผมมี อาร์ แบ็ก หรือว่า Role Based Management นะครับผมในเรื่องของอ่าอ่าในเรื่องของ Immutable Storage ที่ Arcserve เองก็มีให้นะครับผม ตอนนี้เนี่ย Arcserve เนี่ยมีเขาเรียกว่า Data Center ทั้งหมด ห้า ประเทศก็คือ ยู เค เดนมาร์ก เยอรมัน ออสเตรเลีย แล้วก็ ยู เอส นะครับผมซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย เวลาที่ Arcserve Backup ไปเนี่ยเขาจะเก็บมาให้ทั้งหมด สอง ประเทศนะครับผมทำให้เราเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ประเทศที่ใกล้ที่สุดที่เราจะเลือกให้ก็คืออาจจะเป็นออสเตรเลียก่อนนะครับผมจุดแรกนะผมและจุดอื่นๆเนี่ยจะก็จะ random นะครับผม ทำให้ข้อมูลเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้น แล้วก็ในแต่ละ site นะครับผม โทษทีครับ ก็ในแต่ละ site เนี่ยเราจะมี Data ให้ทั้งหมด สอง ชุดด้วยนะครับผมอย่าง site A อาจจะเป็นออสเตรเลีย site B อาจจะเป็น ยู เค ก็ได้ site A เนี่ยพอมันลงมาที่ site A แล้วเนี่ยเขาจะ split Data เป็น สอง ก้อนนะครับผมแล้วในแต่ละก้อนเนี่ยก็จะอยู่บน immutable storage นะครับผมเพื่อป้องกัน storage พังนะครับผมทำให้เรามี Data Backup ทั้งหมด สี่ copy นะครับผมก็เข้ากับในเรื่องของ สาม สอง หนึ่ง ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะทำ พวกกฎพวกนี้ได้เลยทันที โดยการใช้ Arcserve as a Service ที่เดียวนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Cloud ที่เรา support นะครับผมแล้วก็ Content ที่เรา support นะครับผมบน Operation อย่างเช่น Microsoft นะครับผมในฝั่ง Google Salesforce นะครับผมแล้วก็ Zendesk โอเค ก็ Product จะประมาณนี้นะครับผมก็ ผมมีใครมีคำถามไหมครับผม อ่ะครับผมเดี๋ยว ฝาก ไม่มีมีคำถาม
ขออนุญาตเป็นพี่เสื้อสีเทาก่อนนะคะ
โอเค
ครับรบกวนสอบถามตัวเอ่อ backup ของ Google Workspace นะครับ
ครับผม
ตัว Share Drive นี่มัน backup ขึ้นไปให้ด้วยไหมครับ
อ่าถ้าเกิดเป็น Share Drive พวก Team นะครับผมก็สามารถที่จะ Backup ได้ครับผม Team Drive ของตัว Google Workspace นะครับผม
แล้วมัน limit ขนาด
อ๋อ อย่างถ้าเกิดตัว
ข้อมูลข้อมูลไหมครับ
เอ็ม สามหกห้า นะครับผมการคิด license ละกัน เราจะคิดเป็นตาม User นะครับผมแค่นั้นเอง สมมุติว่าบริษัทเรามี สิบ คน เราซื้อ สิบ license ในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่า storage ละกัน หรือว่าพื้นที่เนี่ยเราเป็น unlimit ให้นะครับผมไม่ได้จำกัด พี่จะใช้ สิบ เทอหรือ ยี่สิบ เทอก็ได้ backup เข้ามาได้เลยทันที แล้วก็ในเรื่องของ transaction network เราก็ไม่ได้คิดเพิ่มนะครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ตัว Backup ที่ Backup ให้ไปบน Cloud เป็น Public Cloud ครับที่เป็น
ครับผม ครับ
เอส สาม เนี่ย
ครับ
ครับถ้าเป็น เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยมันจะมีหลาย category หลาย type เนาะมีแบบ Glacier หรือแบบอื่นเงี้ยครับ
ครับ
ตัว Backup ของ Arcserve เนี่ยเรา select ได้ไหมว่าเป็น เอส สาม type ไหน
อ๋อ จริงๆ Arcserve เนี่ยจะ Backup เอส สาม เนี่ย จริงๆ ได้ทุก type ยกเว้นในส่วนของ Glacier นะครับผม ก็คือได้ทุก type เลย แล้วก็จริงๆ ถ้าเกิดเป็น type ธรรมดาเนี่ย ตัว เอส สาม เนี่ยเราสามารถที่จะคุยได้เลย บน Arcserve เนี่ยสามารถที่จะ select ได้เลยว่าให้ตัว เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยเปิดในเรื่องของฟีเจอร์ Immutable Storage ด้านบน เอส สาม ได้เลยทันทีนะครับผมอ่าสามารถ integrate คู่กับตัว เอ ดับเบิลยู เอส ได้ครับ
แล้วจะประมาณราคาตอนที่ backup ให้ป่ะครับว่าพื้นที่ที่เราจะใช้ในการ backup เนี่ยมันประมาณราคาเท่าไหร่บน เอส สาม ของ เอ ดับเบิลยู เอส
อ๋อบน เอส สาม นะครับผมก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะต้องซื้อ storage ฝั่ง เอส สาม เองนะครับผมแต่ในส่วนของตัว
ใช่
license ของ Arcserve เนี่ยเขาไม่ได้คิดเพิ่มนะครับผมเขาคิดสิ่งที่จะ backup อย่างเดียวนะครับผมสมมุติว่าพี่มีเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด สาม ตัว เราก็ซื้อไปแค่ สาม license ส่วนจะ replicate ไปที่ไหนสามารถทำได้นะครับผมทุกฟีเจอร์เลยไม่ได้คิด license เพิ่มเติม
อ๋อผมหมายถึงว่าราคาของ เอส สาม ที่เราต้องจ่าย เอ ดับเบิลยู เอส เพิ่มอะครับ
ครับผม
ส่วนเนี้ย Arcserve จะ estimate ราคาที่ต้องจ่ายให้ไหม
อ๋อไม่ครับผมจะเป็นทาง user ที่จะเป็นคนซื้อนะครับผม
ก็ไป pay per use ไป calculate เองข้างบน cloud
ครับผมโอเคครับผมก็น่าจะมีคำถามประมาณนี้นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณนะครับผมที่มารับฟังนะครับผมตัว Product ของ Arcserve นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ